ท้าวสถิตในดวงใจตราบนิจนิรันดร์ น้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ข้าพระพุทธเจ้า คณะผู้บริหารเทศบาลเมืองลพบุรี ข้าราชการ พนักงาน เทศบาลเมืองลพบุรี
เทศบาลเมืองลพบุรี ขอเชิญเที่ยวงานประเพณีลอยกระทงย้อนยุค ประจำปี 2568 ปีนี้จัดยิ่งใหญ่ ภายในงานพบกับขบวนแห่กระทงที่ยิ่งใหญ่ พิธีเปิดงานที่สวยงามด้วยพลุดอกไม้ไฟ พิธีขอขมาพระแม่คงคา การประกวดกระทงประดิษฐ์ กระทงสวยงาม การแข่งขันตะกร้อรอดห่วง การจัดนิทรรศการ การแสดงลิเก การแข่งขันชกมวยไทย การบริการเครื่องเล่นสำหรับเด็กฟรี สนุกกับรำวงย้อนยุค พร้อมชมฟรีคอนเสิร์ต 4 พฤศจิกายน พบวงตามรอยควาย แก๊งตัวตึงก๊อปปี้โชว์ วันที่ 5 พฤศจิกายน พบกับแบงค์ปรีติ บารมีอนันต์ และกิจกรรมอื่นๆ อีกมากมาย ชม ชิม ช็อปถนนคนเดิน ของกินถูกปาก ของฝากถูกใจ อย่าลืม วันที่ 4 และ 5 พฤศจิกายน 2568 นี้ พบกันที่วงเวียนศรีสุริโยไทย หรือวงเวียนสระแก้ว อำเภอเมืองลพบุรี จังหวัดลพบุรี
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้า ราตรีไพศาลสุขสมปอง รับหน้าที่รายงานข่าวประจำวันนี้ค่ะ หัวข้อข่าววันนี้มีดังต่อไปนี้ค่ะ เทศบาลเมืองลพบุรีจัดมอบเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ ประจำเดือนตุลาคม 2568 นายกด้งกล่าวว่าเทศบาลเมืองลพบุรี เตรียมรับมือสังคมผู้สูงอายุ โดยได้ขับเคลื่อนแผนงานพัฒนาผู้สูงอายุในทุกมิติแบบองค์รวม เพื่อเป้าหมายคือการจัดบริการดูแลผู้สูงอายุในเขตเทศบาลเมืองลพบุรีอย่างมีประสิทธิภาพค่ะ เมื่อวันที่ 10 ตุลาคม 2568 ที่ศาลาประชาคมเทศบาลเมืองลพบุรี อำเภอเมืองลพบุรี จังหวัดลพบุรี กองสวัสดิการสังคมเทศบาลเมืองลพบุรี ได้จัดมอบเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุประจำเดือนตุลาคม 2568 โดยการมอบเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุในครั้งนี้ มีผู้สูงอายุในเขตเทศบาลเมืองลพบุรีมาลงทะเบียน เพื่อรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเป็นจำนวนมาก โดยมีเจ้าหน้าที่ของเทศบาลเมืองลพบุรีได้คอยอำนวยความสะดวกแก่ผู้สูงอายุเป็นอย่างดี สำหรับผู้สูงอายุที่มารับด้วยตนเองให้นำบัตรประจำตัวประชาชนตัวจริง มาแสดงยื่นรับเงินต่อเจ้าหน้าที่ ก่อนรับคูปองเพื่อนำไปรับเบี้ยยังชีพต่อไป ส่วนผู้สูงอายุที่ไม่สามารถมารับเงินเบี้ยยังชีพได้ด้วยตนเอง ให้ผู้รับมอบอำนาจนำบัตรประจำตัวประชาชนตัวจริงของผู้รับเบี้ยยังชีพ และบัตรประจำตัวประชาชนของผู้รับมอบอำนาจ มายื่นรับเงินเบี้ยยังชีพกับเจ้าหน้าที่ เพื่อรับคูปองและนำไปรับเบี้ยยังชีพต่อไปค่ะ โดยเทศบาลเมืองลพบุรีได้ดำเนินการจ่ายเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุใน2แบบคือ แบบที่ 1 ผู้สูงอายุที่ลงทะเบียนรับเบี้ยผู้สูงอายุผ่านทางธนาคาร ทางเทศบาลเมืองลพบุรีได้ดำเนินการนำเข้าธนาคารเป็นที่เรียบร้อย แบบที่ 2 กรณีที่ผู้สูงอายุที่มีความประสงค์มารับด้วยตนเอง ทางเทศบาลเมืองลพบุรี โดยกองสวัสดิการสังคมเทศบาลเมืองลพบุรี จึงจัดให้มีการรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุในครั้งนี้ขึ้น โดยมีการประชาสัมพันธ์ผ่านเสียงตามสาย และผ่านทางประธานคณะกรรมการชุมชน เพื่อให้ผู้สูงอายุได้รับทราบ ปัจจุบันเทศบาลเมืองลพบุรีได้ดำเนินการตามนโยบายเร่งด่วนของรัฐบาล ในโครงการสร้างหลักประกันรายได้ผู้สูงอายุ โดยจัดสรรเบี้ยยังชีพสำหรับผู้สูงอายุเป็นสวัสดิการของรัฐ เพื่อเป็นค่าใช้จ่ายยังชีพของผู้สูงอายุดังนี้ ผู้สูงอายุที่มีอายุ 60 ถึง 69 ปี ได้รับ 600 บาทต่อเดือน อายุ 70 ถึง 79 ปี ได้รับ 700 บาทต่อเดือน อายุ 80 ถึง 89 ปี ได้รับ 800 บาทต่อเดือน และอายุ 90 ปีขึ้นไปได้รับ 1,000 บาทต่อเดือนค่ะ จากนั้นนายจำเริญสละชีพ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี ได้เดินทางมาถึง พร้อมด้วยนายสมชัยอินปุระ รองนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี นายอนุสรณ์อัศวสงคราม รองนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี นายสันทนาบัวชาติ รองนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี นางสาวอรุณรัตน์รังสีพงศธร ที่ปรึกษานายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี คณะสมาชิกสภาเทศบาลเมืองลพบุรี หัวหน้าส่วนราชการเทศบาลเมืองลพบุรี ซึ่งนำโดยนางสาวมยุราสุทธิพิบูลรักษาราชการปลัดเทศบาลเมืองลพบุรี ร่วมในการมอบเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุในครั้งนี้ค่ะ โดยนายจำเริญสละชีพ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี ได้จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย และได้พูดคุยกับผู้สูงอายุในเขตเทศบาลเมืองลพบุรี ที่มารับเบี้ยยังชีพในครั้งนี้ โดยกล่าวตอนหนึ่งว่า เทศบาลเมืองลพบุรี และคณะผู้บริหารเทศบาลเมืองลพบุรี มุ่งหวังจะสานต่อภารกิจที่ดำเนินการไว้ให้ต่อเนื่อง สร้างสังคมให้ดีขึ้น ประชาชนมีความปลอดภัยและมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น นำไปสู่เมืองน่าอยู่อย่างยั่งยืน โดยเฉพาะการดูแลผู้สูงอายุ หลังพบว่าประเทศไทยกำลังเผชิญกับวิกฤตโครงสร้างประชากร เนื่องจากเข้าสังคมผู้สูงอายุโดยสมบูรณ์ โดยคาดการณ์ว่าในปี 2576 ประชากรผู้สูงอายุจะมีเพิ่มขึ้นถึง 18.38 ล้านคน คิดเป็นร้อยละ 28 ซึ่งจะส่งผลให้ประเทศไทยกลายเป็นสังคมผู้สูงอายุ โดยในเขตเทศบาลเมืองลพบุรี ปีงบประมาณ 2568 มีผู้สูงอายุมาลงทะเบียน เพื่อขอรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุจำนวน 3,748 คน ซึ่งมีจำนวนมาก โดยเทศบาลเมืองลพบุรีจึงต้องเตรียมรับมือสังคมผู้สูงอายุ จึงได้ขับเคลื่อนแผนงานพัฒนาผู้สูงอายุในทุกมิติแบบองค์รวม โดยเทศบาลเมืองลพบุรีได้นำการยกระดับคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุเป็นนโยบายเร่งด่วนที่ได้มีการแถลงต่อสภาเทศบาลเมืองลพบุรี โดยมุ่งเน้นส่งเสริมให้ผู้สูงอายุ มีการดูแลสุขภาพตนเองอย่างสม่ำเสมอ หากิจกรรมที่ช่วยให้ได้ใช้ความคิด ได้พบปะเพื่อนฝูง ทำกิจกรรมที่ชื่นชอบ เพื่อให้เกิดความสุขใจและความภาคภูมิใจในตนเอง ตลอดจนส่งเสริมการจ้างงานผู้สูงอายุ และการสร้างอาชีพเสริมกับผู้สูงอายุ โดยได้สั่งการให้หน่วยงานในสังกัดเทศบาลเมืองลพบุรีในส่วนที่เกี่ยวข้อง เขียนโครงการวางแผนงานที่สอดคล้องกับนโยบายดังกล่าว เพื่อผลักดันให้เกิดเป็นรูปธรรม โดยเฉพาะในด้านสวัสดิการสังคมที่มีเป้าหมายคือการจัดบริการดูแลผู้สูงอายุในเขตเทศบาลเมืองลพบุรีอย่างมีประสิทธิภาพ จากนั้นนายจำเริญสละชีพ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี พร้อมด้วยคณะผู้บริหารสมาชิกสภาเทศบาลเมืองลพบุรี หัวหน้าส่วนราชการเทศบาลเมืองลพบุรี ได้ร่วมกันมอบเบี้ยยังชีพให้กับผู้สูงอายุที่มารับมอบเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุในครั้งนี้ค่ะ โรงเรียนเทศบาล 5 ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี และศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลเมืองลพบุรี ประกอบพิธีทำบุญตักบาตรน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันสวรรคต พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรหรือวันนวมินทรมหาราชค่ะ เมื่อวันที่ 10 ตุลาคม 2568 นางสาวสุกัญญาวงศ์ประภา รักษาราชการผู้อำนวยการสถานศึกษา โรงเรียนเทศบาล 5 ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี และรักษาราชการหัวหน้าผู้ดูแลเด็ก ศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก เทศบาลเมืองลพบุรี นำคณะครูบุคลากรทางการศึกษา นักเรียนประกอบพิธีทำบุญตักบาตรน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันสวรรคต พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรหรือวันนวมินทรมหาราชประจำปี 2568 เพื่ออุทิศถวายพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเนื่องในวันคล้ายวันสวรรคต 13 ตุลาคม 2568 ทั้งนี้เพื่อเป็นการแสดงออกถึงความจงรักภักดี ถวายเป็นราชสักการะ และแสดงความกตัญญูกตเวทิตา ร่วมน้อมเกล้ารำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ อันเปี่ยมล้นอย่างหาที่สุดมิได้ ของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรที่ทรงสร้างคุณประโยชน์แก่ประเทศชาติอย่างอเนกอนันต์ ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจนานับประการในการบำบัดทุกข์บำรุงสุข และใช้เวลาส่วนพระองค์เสด็จเยี่ยมประชาชนในทุกภูมิภาค และเป็นการสืบสานเจตนารมณ์แห่งความกตัญญูกตเวทีต่อพระมหากษัตริย์ผู้เป็นที่รักของปวงชนชาวไทย
ตลอดรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ประชาชนชาวไทย ใต้ร่มพระบารมีต่างมีความผาสุกร่มเย็น ด้วยพระมหากรุณาธิคุณและน้ำพระราชหฤทัยที่ทรงห่วงใยในชีวิตความเป็นอยู่ของราษฎรที่ประสบความทุกข์ยากเดือดร้อน ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจน้อยใหญ่ เพื่อก่อเกิดประโยชน์อย่างยั่งยืน แก่ประเทศชาติและประชาชน โดยมิทรงย่อท้อต่ออุปสรรคทั้งปวง ทรงอุทิศเวลาในการเสด็จพระราชดำเนินไปยังท้องถิ่นทุรกันดารในภูมิภาคต่างๆ เพื่อช่วยพัฒนาความเป็นอยู่ของราษฎรให้ดีขึ้น จากพระราชกรณียกิจนานับประการ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ทรงเป็นพระมหากษัตริย์ ผู้ทรงเป็นที่รักและเคารพยิ่งของปวงชนชาวไทยค่ะ
ก่อนจากกันวันนี้รายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้า ต้องขอขอบคุณนายแพทย์วราศักดิ์ไกรฤกษ์กรรมการผู้จัดการเคเบิลทีวีลพบุรี ที่ให้การสนับสนุนรายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้า ด้วยดีเสมอมาค่ะ ติดตามรับชมข่าวคราวความเคลื่อนไหวของเทศบาลเมืองลพบุรีได้ใหม่ ในช่วงข่าวต่อไปค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ